สวัสดีครับนี่ผมเริ่มมาลงกุ้งแล้วนะครับ แล้วก็นี่น่าจะเป็นสัปดาห์ที่ 15 นะ ผมก็ถ่ายน้ำระดับหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวตอนนี้ผมเริ่มเปลี่ยนไปใช้น้ำ RO ก่อนนะครับ จริงๆก็น้ำดื่มนั่นแหละ ก็ไม่ได้ถึงขั้น RO จ๋านะครับ ก็อันนี้ก็ซื้อมาจากร้าน มานะครับ จะเป็นตัวของ Galaxy นะครับ เดี๋ยวลองเอา Galaxy มาปนๆดูบ้าง แต่ประเด็นคือเหมือนจะมีแต่ตัวผู้นะครับ ตัวเมียไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า ก็เลยลองซื้อตัวเล็กๆที่เหมือนมีทรงน่าจะใกล้เคียงตัวเมียมานะครับ ก็ดูที่ข้อป้องที่2นะครับ ที่2ที่3นะครับ มันจะเห็นอยู่นะว่า อ้วนๆอวบๆนะครับ เพราะว่าอย่างตัวในตู้เนี่ยมันจะอวบๆอ้วนๆนะครับ เห็นไหม แต่คือมองไม่ค่อยเห็นนะ น้องแอบนะครับเนี่ยตัวอย่างตัวเนี้ยครับ แล้วเนี่ยตะไคร่เขียวแกนน้ำเงินเต็มตู้เลยนะครับ กะจะขูดไม่ได้ขูดสักทีนะ แล้วพอผมเปลี่ยนไปใช้น้ำ RO นะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำแล้วครับ อาจจะนานๆเปลี่ยนทีนะ อาจจะเป็น2อาทิตย์เปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็ อาจจะต้องมีเติมน้ำเข้าไปบ้างนะครับ ตอนนี้กำลังดูเรื่องของตัวเติมน้ำออโต้นะกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเป็นตัวของลูกลอยดีไหม หรือว่าจะเอาเป็นตัวที่มันวางไว้ตรงมุมตู้ครับ แล้วก็เอาขวดมาใส่ แต่ผมคิดว่าถ้า เอาง่ายอ่ะซื้อแบบ เอาใส่ไว้มุมตู้แล้วเอาขวดมาใส่น่าจะสบายกว่าครับ แต่ลูกลอยกำลังดูอยู่ว่าถ้าจะวางลูกลอยแล้วไม่ใช้ปั๊ม น้ำอะครับ น่าจะต้องมีแท่นสูงๆมาช่วยแถวๆนี้ครับ คอยวางตรงนี้แล้วก็ให้น้ำมันลักลงไปใส่ ผมดูแล้วมันวุ่นวายมากเลยอะ แต่เดี๋ยวดูอารมณ์อีกทีแล้วกันครับ เพราะว่าไม่แน่ไม่นอนครับ อันนี้อยู่ที่ใจ แล้วก็วิธีการลงกุ้งนะครับ ก็เหมือนเดิมเลย ก็เอากุ้งมาพักไว้ตรงนี้นะครับ ให้อุณหภูมิมัน เท่ากัน2อันนะครับ แล้วก็ส่วนค่าTDS นะครับตอนนี้มีปากกามาวัดให้ดูแล้วนะ ผมก็จะวัดของในตู้ก่อนนะครับ ในตู้เดี๋ยวในตู้มันอะไรเนี่ย อ๋อ โทษทีครับในตู้นะครับ มึนกับปากกานิดหน่อย ในตู้ตอนนี้นะครับ ในตู้ตอนนี้มี68นะครับ แล้วก็อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ47นะครับ เห็นไหมเอ่ย เอาว่าไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับ ผมแจ้งให้ทราบแล้วกัน ดูในตู้ใหม่ก่อน ครับในตู้อยู่ประมาณ60 68 69นะครับ ส่วนของ ที่ผมมีตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ47ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการเอาน้ำลักไปใส่นิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อันนี้ผมจะดูดน้ำมานะ ประมาณ30 ซีซีนะครับแต่จริงๆดูดเท่าไหร่ก็ได้นะแล้วก็ค่อยๆหยอดลงไปนะครับ หยอดไปอย่าเร็วนะครับค่อยๆขั้นตอนนี้ครับผมว่าใช้เวลาครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งได้เลยนะ ก็หยดๆไปครับ หยดไปแล้วก็พักก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวอีก3นาทีหยดใหม่ครับ โอเคครับอันนี้ผมเติมรอบที่3แล้วนะรอบที่2ลืมถ่ายนะครับ ผมจะหยอดไปเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าค่าน้ำมันใกล้เคียงกันแล้วนะ โอเคครับ อันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของผมแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ครับค่าน้ำใกล้ใกล้กันมากแล้วเดี๋ยวผมวัด TDS ให้ดูนะครับ ถ้าใครจะละเอียดกว่านี้นะครับก็แนะนำว่าให้หยดนะหยดเอาอย่างเงี้ยครับ มันก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนะแต่ผม เร่งหน่อยนะครับจะอยู่ประมาณ20นาทีนะครับ TDS ในตู้นะครับมีอยู่65นะ แล้วก็เดี๋ยว ในนี้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ52นะครับ กวนๆหน่อย เดี๋ยวอีกสักทีดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวผมน่าจะเอากุ้งลงตัวนะนี่ครับ นี่รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับทำมาหลายรอบแล้ว <laughs> ไม่ค่อยได้ถ่ายครับกะว่ารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วก็จะ ลงกุ้งนะแต่เดี๋ยวขอเช็คค่า TDS อีกทีนะครับ พอมีปากกาวัด TDS มันก็ง่ายครับ ตอนไม่มีก็กะอย่างเดียวเลยครับครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแต่อันนี้ก็ไวหน่อย นี่ผมใส่ไปประมาณ30 ซีซีนะครับ เนี่ยดูกุ้งเห็นไหมครับยังนิ่งๆกันอยู่เลยเห็นไหม พยายามให้ค่าน้ำใกล้เคียงที่สุดนะครับ แล้วก็ใส่กุ้งเข้าตู้ได้เลย ไม่รู้กุ้งล็อตใหม่แต่ล็อตเก่าจะตีกันหรือเปล่านะ น้ำในตู้ 67 เท่าเดิมนะครับ ส่วนน้ำอันนี้ก็ 54 โหขึ้นมาน้อยเกิน ผมว่ามันคง อยู่เท่านี้แหละ แต่เดี๋ยวผมทิ้งไว้อีกประมาณสัก 5 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวผมน่าจะเอาน้องกุ้งใส่ลงไปแล้ว เพราะเทไปเท่าไหร่ก็ค่า TDS ไม่เพิ่มเลยนะ งั้นเดี๋ยวอีกสัก 3 นาทีเดี๋ยวผมใส่กุ้งให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวนี้ผมกำลังจะลงกุ้งแล้วนะ อันนี้ผมจะเทออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเทน้ำออกนะ แล้วก็จะค่อยๆให้น้ำมันผสมรวมกันนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ เอาลงมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเทออกนะครับ จะค่อยๆเทออกนะ แล้วเดี๋ยวรอให้เขาเดินออกไปนะครับ ลงไปแล้ว1ตัว น้องที่ยังไม่ออกก็รอก่อนนะครับ บางทีอาจจะยังติดกับแก้วอยู่นะ ยังกลัวอยู่นะครับ ก็ลงไปใกล้ๆดินหน่อย พยายามล้างมือให้ถึงข้อศอกเลยนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ Galaxy ตัวนี้ โอเคครับ แล้วก็ค่อยๆเอาแก้วออกนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ อันนี้เอาเพิ่มไป2ตัวนะ เท่ากับว่าในตู้มี7ตัวนะครับ แล้วก็ที่เอาใส่เข้าไปนะ เท่าที่ดูอ่ะ3ใน4เนี่ยเป็นตัวผู้นะครับ แต่มีตัวหนึ่งที่ไม่แน่ใจนะว่าตัวผู้หรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็ จะมี Galaxy กับ Tiger นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ ว่าจะรอดไหม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมก็อาจจะกลับมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ แล้วก็เติมน้ำใส่ตู้ไปให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าดูตอนนี้ก็คือเด็กๆก็ทำความรู้จักกันอยู่นะครับ ก็ตัวใหม่กับตัวเก่าก็คือไซส์ต่างกันเยอะอยู่นะ เห็นไหมครับ อยู่หลังตู้นะครับ ทำความรู้จักกันอยู่ตรงหลังตู้ตรงนั้นเลยนะ อยากจะเหยียบเข้าไปให้ดูอยู่นะครับ โอเคครับ อันนี้ผมเลื่อนถอดออกจากขาตั้งนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะ อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้ตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปนะ นี่ จะเห็นชัดเลยนะครับ ว่าตัวใหม่มันจะตัวเล็กกว่าตัวเก่านะ เพราะว่าตัวเก่ามันเป็นตัวเมียด้วยนะ แล้วก็เลี้ยงมานานนะครับ ตัวมันก็จะใหญ่หน่อย เห็นไหมครับ อยู่ข้างหลังนะครับ แล้วมุมแอบเยอะด้วยนะประเด็น แต่เท่าที่ดูในตัวเมียนี้ไข่มาแล้วนะ เดี๋ยวรอดูครับว่าเขาจะผสมพันธุ์กันไหมนะ อาจจะมีข่าวดีให้ดูอาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวผมมานั่งไล่หาดูลูกกุ้งนะ เผื่อมี ถ้ามีก็จะได้กลับมาสดใสอีกครั้งนะครับ แล้วก็ต้องวัดค่าน้ำอย่างตั้งใจแล้ว รอบนี้จะไม่เล่นแล้วครับ เพราะว่าทำไปแล้วมัน เสียใจนะจริงๆ เห็นผมชิวๆมันเสียใจนะเนี่ยตัวใหม่สวยนะครับเนี่ยผมเลือกมา พยายามเลือกมา2สีนะครับ ไม่รู้ว่ามิกกันแล้วเชื้อใครแรงก็ได้คนนั้นแหละครับ และนี้ผมเห็นช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนนะครับ ก็เลยเอาพัดลม2อันมาใส่เลยนะ ไม่รู้ช่วยได้แค่ไหนนะครับ แต่เอามา2อันเลย แต่ที่ช่วยแน่ๆคือน้ำระดับน้ำตรงเนี้ยลดไวแน่นอนครับ เพราะมี2อันช่วยเป่า แล้วเดี๋ยวค่อยเอากลับไปคืนตู้เดิมนะครับ นี่ก็คลิปนี้จะนานนิดนึงนะ ก็ถือว่าพี่ๆก็ได้ดูคลิปยาวๆนะครับ ผมพูดไปเรื่อยอ่ะ ถ้าพี่ฟังก็ฟัง ถ้าไม่ฟังก็ปิดคลิปได้นะครับ มีอะไรอยากจะสอนอยากจะแนะนำก็เม้นมาเลยนะครับ ผมพร้อม ปรับใช้นะครับ เพราะว่านี่ที่พี่คอมเมนต์มาว่าTDS เท่าไหร่ ผมก็ ผมยังไม่มีปากกา ผมก็ซื้อก็ได้อะยอมกั้นใจซื้อหน่อย ก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ต้องขอบคุณพี่เขามากเลยนะ ถ้าพี่ยังดูอยู่นะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็มาเม้นด้วยนะครับ ว่าผมเองนะ ผมว่าพี่เขารู้แหละว่าเป็นพี่เขาอะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่แนะนำนะ ก็ พวกน้องๆหน้าใหม่หรือว่าพี่ๆหน้าใหม่ก็จะได้ไม่ต้องเสียหายเยอะแบบผมนะครับ จริงๆผมดูแล้วก็ปัญหามีอันเดียวเลยครับ ก็คือค่า TDS นะ แล้วก็เวลาดูดสิ่งสกปรกใต้ก้นนะครับ พยายามดูดให้ทุกซอกทุกมุมเลยนะ เพราะบางทีมันมีจุดหลืบอะไรเงี้ย อาจจะทำให้กุ้งตายได้นะครับ เพราะกุ้งเราอ่อนแออยู่ แบบตายง่ายอะครับ แล้วก็ TDS สำคัญมากเลยนะครับ เป็นไปได้ผมแนะนำว่าซื้อปากกามาก่อนเลยจะดีมากเลยนะ ปากกาไม่แพงนะ100นิดๆไม่เกิน200นะครับ แต่ถ้าใครจะซื้อของดีหลัก200 300 400ได้เลยแล้วแต่ แต่สำหรับผมว่า100กว่าๆเนี่ยโอเคแล้วครับ แค่ดูไม่ให้ค่าน้ำมันแกว่งมากนะครับ ส่วนอุณหภูมินะ ผมว่า เดี๋ยวผมให้ดูระบบข้างล่างดีกว่าไหนๆวันนี้พูดเยอะละ นี่นะครับ ก็ผมนะครับจะมี timer ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปกับ สายปลั๊กไฟตรงนั้นเห็นไหมครับโอ้โหวุ่นวายมาก เห็นไหมครับ อันเนี้ยมันจะมีสายพัดลมกับสายไฟอยู่นะครับ อันนี้เป็นออกนะ อันนี้เป็นพัดลม2ตัวนะครับ แล้วก็สายไฟนะ เป็นไฟเปิดตู้ครับ ผมรู้สึกว่าเปิดไฟแล้วก็เปิดพัดลมไปด้วยก็โอเคครับ ช่วยดึงอุณหภูมิลงมาได้ 2-3 องศาเลยนะสำหรับตู้ผมนะ เพราะตู้ผมน้ำมันน้อยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงถ้าใครไม่มีจะซื้อก็ซื้อได้นะครับ ก็คือตัว แท่งเทอร์โมมิเตอร์นะ วัดอุณหภูมินะครับ ของผมจริงๆมันมีอยู่แล้วก็เลยไม่ได้คิดไปนะครับ แต่สำหรับใครงบน้อยไม่อยากใช้ก็ไม่ใช้ก็ได้นะ ส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่ารอดนะครับ ถ้าบ้านพี่ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นอะแล้วก็นอนเปิดห้องแอร์ตอนเย็นนะครับ มันก็โอเคครับ เพราะว่าบ้านผมเนี่ยมันไม่ได้โดนแดดทั้งวันอ่ะ มันโดนแดดแค่ช่วง 11 โมงถึงบ่าย 2เองนะ มันก็ไม่ค่อยร้อนขนาดนั้น บวกกับใช้สีทาบ้านที่มันเป็นสีทาบ้านแบบเย็นนะครับ มันก็ช่วยลดอุณหภูมิได้ แต่ไม่เยอะนะ ตอนกลางวันนะครับ ตอนเปิด พัดลมเนี่ย อุณหภูมิขึ้นไปประมาณ 29 เลยนะ 29 30 ประมาณเนี้ย แต่ก็ไม่มีผลมากนะครับ ตอนเย็นลงมามันก็ลงมาอยู่ประมาณ 27 อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าวันไหนผมอยู่บ้านแล้วเปิดแอร์มันจะลงไปอยู่ประมาณ 25 ก็จริงๆมันไม่ควรเหวี่ยงหรอกครับ ถ้าอยากเลี้ยงให้น้อง ดีแบบดีเหมือนฟาร์มครับต้องเปิดแอร์ให้มันทั้งวัน หรือไม่ก็ ให้อุณหภูมิมันนิ่งอะครับ แต่ผมทำไม่ได้จริงๆนะ ก็ทำได้ดีสุดเท่านี้แหละ นะครับ แล้วก็พยายามทำให้มันเป็นงบน้อย ลองผิดลองถูกอะไรเงี้ยครับ ผมเชื่อว่ามันต้องมีคนเคยลองแล้วแหละ แต่อาจจะไม่มีใครมา ถ่ายคลิปให้ดูแบบเนี้ยผมก็ทำแล้วก็พร้อมโดนด่าพูดตรง เขินอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ย แล้วโหทำตายแล้วนั้นผมก็เศร้านะจริงผมคิดวนตลอดเลยนะว่าแม่งเอ้ยไม่น่าพลาดเลยกู ขออนุญาตหยาบนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็พลาดจะได้เรียนรู้ครับ แล้วก็เสียตังค์ใหม่ รอบนี้ผมซื้อมาก็4ตัวพันนะ ถือว่าราคาแรงอยู่นะฮะ แต่จริงๆก็ถูกนะถูกนะครับ ถ้าเป็นGalaxy 4ตัวพันก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่แย่ แล้วก็หน้าตาที่ได้มาก็โอเคนะ แต่ของมันใกล้หมดพอดีครับ ก็เลยได้แต่ตัวผู้มานะครับ ตัวเมียนี่ไม่มีเลย มันมีตัวหนึ่งแหละที่เหมือนจะเป็นตัวเมียนะ อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ แต่คิดว่า น่าจะ อาจจะมีหลงเมียมาหนึ่งตัวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ในตู้เรามีตัวเมียเต็มเลย เดี๋ยวรอดูลูกนะครับ ว่าจะมีไหม สัปดาห์นี้ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับ สัปดาห์หน้าผมอาจจะไม่ได้ดูดน้ำออกนะ ถ้าเกิดว่าตาไคร่ เขียวแกนน้ำเงินไม่ได้ลามเต็มตู้นะครับ ถึงขั้นมองอะไรไม่เห็นนะ ถ้ามันมีผมอาจจะดูดออกนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็เติมน้ำใหม่ใส่เข้าไป แล้วก็มาอัปเดตกุ้งกันนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง แล้วเดี๋ยว จะส่องดูก่อนนะครับ ว่ามีลูกกุ้งหรือเปล่า ถ้ามีเดี๋ยวผมเอามาอวดนะครับ เพราะว่าแม่พันธุ์ก็โอเคอยู่ครับ ก็ สัปดาห์นี้ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ก็น่าจะจบแค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ